สวัสดีครับผม tana on tour กินเที่ยวนอนออนไลน์สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป108อาชีพง่ายๆรายได้งามนะครับก็จะพาเพื่อนเพื่อนสมาชิกมาดู อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับก็คือ ทำง่ายๆนะครับก็คืออาชีพ ไก่ทอดแฟรนไชส์นะครับเป็นอาชีพไก่ทอดแฟรนไชส์นะครับก็เป็นอาชีพที่ทำง่ายๆ เดี๋ยวผมจะมาดูวิธีการทำ นี่นะครับว่ามันจะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะครับ แต่พอดีช่วงนี้ก็มี เพื่อนๆมาจะมีลูกค้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อุปกรณ์ก็น่าจะมีไม่มากนะครับก็น่าจะมีถังแล้วก็มีกระทะนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนเวลาเพื่อนขายนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้น่าจะเป็นการทอดนะครับ ครับสวัสดีครับผมสอบถามได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ได้ อันนี้ก็ คลิปอาชีพ108อาชีพไม่ง่ายเนาะอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการทำไก่ทอดแฟรนไชส์ลักษณะนี้นี่ทำยากไหมครับ แล้วก็การลงทุนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
ทำ ไม่ยากครับ
ทำไม่ยากเนาะ
ครับ
การลงทุนก็ไม่สูงใช่ไหมครับ
ครับ
อุปกรณ์ในการรายการที่เราจะขายนี่มีอะไรบ้างครับคร่าวๆนี่ก็จะมีพวก
ก็
มีอะไรบ้างครับ
มีไก่แล้วก็มีส่วนผสมการหมัก
มีไก่มีวัตถุดิบคือไก่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
วัตถุดิบคือไก่แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีกระทะทอดแล้วก็มีเตาแก๊สแล้วก็
ครับ
เราอาจจะไม่ใช้เป็นรถลักษณะนี้เราอาจจะใช้เป็นโต๊ะพับเนาะ
ครับได้
โต๊ะพับแล้วก็ป้ายไวนิลก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ครับก็คือเดี๋ยวผมอยาก ตัวไก่นี่เราสั่งมาจากไหนครับ
ไปซื้อตามตลาด ที่เขาขายไก่สด
ซื้อตาม อ๋อซื้อจากร้านไก่สดเราจะสั่งเป็นตัวมาทำหรือว่าสั่งเป็นชิ้นส่วนของไก่
ครับ ใช่ครับเป็นชิ้นส่วนก็ได้เป็นตัวได้แต่นี่ผมจะสั่งเป็นตัวมา
ใช่ไหมครับ เป็นตัวนี่จะถูกกว่าใช่ไหมครับ
แล้วก็มาผ่าเองเพราะว่าไก่มันจะสวยกว่า
อ๋อเรานี่เราสั่งมาผ่าเองเราผ่าออกกี่ส่วนครับผ่าเป็นอกเป็น
เป็น เป็นครับเป็นสี่ส่วน
อก ผ่าเป็นสี่ส่วนถูกต้องไหมครับอ๋อก็คือ อกน่องแล้วก็อะไรบ้างนะครับ
แล้วก็มีปีกสองปีก
อกน่องแล้วก็ปีกสองปีกเนาะที่เหลือจะเป็นโครงใช่ไหมครับ
โครงจะต่างหากครับ
อ๋อโครงนี่ซื้อมาต่างหากใช่ไหมครับอ๋อหลังจากเราได้วัตถุดิบแล้วเราก็มาผสมลักษณะนี้ถูกต้องไหมครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือการผสมสูตรนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ส่วนคร่าวๆนี่จะมี
อันนี้หมัก แล้ว
โอ้นี่หมักแล้วใช้เวลากี่คืนครับ
ประมาณคืนนึงหรือว่าประมาณ
คืนหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็มีแป้งใช่ไหมครับแล้วก็มี เครื่องหอมมีกระเทียมเม็ดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีพริกไทยที่เราแล้วก็มีซอสนะครับเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ที่จะหมักลงไปอ๋อจากนั้นนี่เราก็มาทำการทอดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูกระทะหน่อยได้ไหมครับ จะไม่รบกวนเวลาขายของนะครับถ้ามีลูกค้าก็เชิญขายก่อนได้นะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นกระทะที่เราทอดหลังจากที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต่อมาเราก็เอามาลงกระทะนะครับ ก็การทอดนี้ อันนี้ก็คือเราดูให้เห็นเลยนะครับนี่จะเป็นกระทะนะครับเนี่ย ก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ต้องการเอาไปทำขายก็ไม่จำเป็นต้องกระทะใหญ่ก็ได้นะครับก็เป็นกระทะเล็กหรือว่าแล้วแต่จำนวนปริมาณที่เราทำถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้การทอดนี่มีเวลาไหมหรือว่าเราดูจากเนื้อไก่
ดูจากเนื้อไก่ว่ามันสุกแล้ว
อ๋อดูจากเนื้อไก่
ก็ถ้าเป็นไก่ชิ้นอย่างนี้ก็ประมาณ15
ครึ่งชั่วโมง
นาทีครับ
อ๋อ15 นาทีใช่ไหมครับอ๋อที่อุณหภูมิน้ำมันเดือดเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ15 นาทีนะครับในการทอดน่องตัวนี้จะเป็นน่องไก่แล้วก็หน้าอกนะครับตัวนี้จะเป็นอกไก่นะครับ ผมสังเกตดูนี่จะไม่ค่อยมีแป้งนะเพราะว่าบางร้านที่เขาทำนี่ถ้าทำแป้งเยอะนี่คือลูกค้าจะไม่ค่อยซื้อเนาะ
ครับไม่มี ครับ
มันจะเป็นไก่ชุบแป้งทอดที่เยอะเกินไป
ใช่ครับแต่นี่มันเป็นไก่หมักแล้วก็มันไม่มีแป้ง
อ๋อเป็น อ๋ออันนี้ก็คือสูตรเด็ดก็คือแป้งจะน้อยนะครับหมักแป้งน้อยนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเอาแป้งเยอะนะเพราะว่ามีบางร้านที่ไปทำแป้งเยอะๆแล้วก็ขายไม่ค่อยได้นะครับจะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าไม่มีแป้งเลยครับมันจะเนื้อมันจะแห้ง
ครับ ใช่
เนื้อมันจะแห้งเหี่ยวย่นก็ไม่น่ารับประทานนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรลับที่จะทำให้เนื้อไก่ที่ออกมาได้สวยงามนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ถ้าทอดเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งตะแกรงเลยถูกต้องไหมครับอ๋อนี่ก็
ครับ
ทอดเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งลักษณะนี้เลยนะครับนี่ครับผม ก็ ครับหลังจากที่ทอดเรียบร้อยเสร็จแล้วเป็นเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้สูตรหนึ่งที่เราทอดเสร็จก็คือตัวนี้นะครับคือหอมตัวนี้จะเป็นสูตร
ครับ
ของไก่หาดใหญ่เลยนะครับจะเป็นหอมตัวนี้ก็คือ
ครับ เป็นหอมเจียว
หอมเจียวธรรมดาถูกต้องไหมครับอันนี้ไม่ใช่กระเทียมเนาะเป็นหอมเนาะ
ครับ ครับแต่นี่ก็ต้องหมักด้วยเหมือนกัน
ก็คือจิ อ๋อหอมนี่ก็ต้องหมักใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่หมักนี่มันอาจจะ
ครับ
ขึ้นไส้ได้เนาะไม่หอมอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น โครงทอดนะครับ
โอ้
โครงทอดปกติชิ้นเท่าไหร่ครับโครงนี้ชิ้นละ25ซื้อมาต่างหากนะครับแล้วก็มาทอดด้วยน้ำมันร้อนๆตัวนี้นะครับแล้วก็หมักผ่านการหมักมาเรียบร้อย
ชิ้นละ25ครับ
หลังจากนั้นก็จะมาเป็นน่องนะครับมาเป็นน่องตอนนี้ก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับก็คือ เราหมักมาเรียบร้อย1คืนแล้วก็ผสมสูตรเรียบร้อยแล้วก็มาทอดใส่น้ำมันนะครับ ก็จะมี อกแล้วก็มีปีกนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือคือหนังนะครับผมเดี๋ยวผมมาวันนี้ไม่เสียเที่ยวนะผมขออุดหนุน1ชิ้น
ครับ
เอาชิ้นนี้เลยสับให้ผมเลยนะครับอ๋อครับนี่แหละ tana on tour นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป108อาชีพง่ายๆรายได้งามนะครับก็พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูร้านไก่ทอดหาดใหญ่เป็นร้านไก่ทอดแฟรนไชส์นะครับนี่ ก็นี่แหละครับผมป้ายผมมาถ่ายทำไป2ครั้งแล้วนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครับเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนได้ไหมครับ ครับผมก็สำหรับ เพื่อนๆสมาชิกที่สนใจ ที่อยากจะทำนี่ ถ้าจะมาขอแฟรนไชส์พี่นี่ จะมีเบอร์โทรให้ในเผื่อมีคนสนใจขอรายละเอียดพอจะโทรมาสอบถามพี่อย่างเงี้ยครับ
ก็ ครับ ครับถ้าสอบถามก็087
087นะครับ
ครับ038
038
9593
9593เพื่อนๆสมาชิกต้องการสนใจสูตรน้ำจิ้มต้องการสนใจสูตรไก่หรือว่าต้องการจะมาปรึกษายังไงพี่เขาใจดีนะครับก็ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับเนาะ ครับผมยังไงก็ขอขอบพระคุณพี่มากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามชื่อหนะครับ
ชื่อชัยครับ
พี่ชัยนะครับพี่ชัยไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ก็ถือว่าอาชีพนี้ก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะทำก็ถือว่า เอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับผมหรือว่าใช้เวลาเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่งคือเราขายช่วงไหนครับ
ขาย ตั้งแต่6 โมงถึงประมาณเที่ยงครับช่วงเช้า
แล้วช่วงเช้าเนาะ
ครับ
ช่วงเย็นขายได้ไหมครับ
ช่วงเย็นก็ขายได้ครับแต่ว่า
ช่วงเย็นช่วงเช้าช่วงเย็นก็ขายได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
แล้ว โอ้ครับครับผมก็ลืม <laughs> ครับก็ขาย2ช่วงเนาะอ๋อครับครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ผมก็ถามไปถามมาบางทีก็ลืมคำถามนะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ